I'm like, hey, what's up, hello? She my track queen,
กดหน้า
ปัดเลยปัดเลย
กดหน้าที่ว่ามันเริ่มเริ่มเริ่มเจาะเลยอะ
เอายังอ่ะ
นี่กดไปแล้วอะ
อันนึง นี่นี่ละเอาแล้วนะ
อ่าหน้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ปัดนะ
ปัดตัวไหน
ตัวพีชดูตัวพีช
โอเค ไอ้เฮียแตกหมด
โคตรจี้ว่ะ
ไอ้เฮีย นี่มันบั๊กวะ
ไม่บักหรอก
ไอ้เฮียพร้อมกันตัวแตกเลยนะเว้ยอาร์มนี่ว่านะ
<laughs> มันไม่เกี่ยวเพราะว่านี่ไปดูในคลิปมาแม่งตีพร้อมกันอ่ะแม่งมีคนติดอ่ะแม่งตีสิบคนเนี่ยมีคนติดสามคนนี้
เอายังอ่ะ
อ่าพร้อมเอ้ยไม่ใช่กด
เออกดแล้ว
กดเตรียมพร้อม
ขวาติดด้วยขวาร้องอยากจริง
เอาแล้วนะเตรียมฝัดแล้วนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เสียวเพื่อน
เอายัง
อะไรวะน่ะ
เดี๋ยวกูต้องรอ cancel เนี่ย ต้องรออีกหนึ่งรอบหนึ่งไม่ใช่มันต้องรอรอตั้งนานน่ะก็คือรอรอให้มันขึ้นคำว่าปิดอ่ะ
แคนเซิลไม่ได้แล้วนะ
รอพักหนึ่งอ่ะให้มันขึ้นคำว่าปิดก่อน
กด enter แม่งเลยนี่
ใจเย็น
ถ้าเล่มนี้ไม่ติดนั้นพูดเลย มีปัญหากันนี่เยอะ ไอ้เฮียนี่เจาะอีกสิบ
เออ ปิดยัง
ติดแล้ว
เออมากดเตรียมพร้อม
แป๊บพร้อมไหมเหรอ
ครับ
แล้วยังไม่พร้อมเลย
อ้าวมึงยังไม่เจาะอันแรกอ่ะ
โอ้โหเละ
ลาว โคตรลาว
เละ ไม่เตรียมเฉย ไปเสียลมมาไปจอดข้างนอกแล้วโอ้ย
อย่ามึงเจาะไปเลยอันนึงอ่ะ
เออจอดไปเลยโคตรโคตรได้เปรียบเลยแม่งยังไม่แหกเลยอ่ะ
เออ
จอดไปเลยจอดไปเลย ถ้าติดมาก็โล่งแล้วอ่ะแป๊บติดคนเดียวเฉย
โคตรเกรียน ถ้ามันติดแสดงว่าแม่งโกงเออนั่นแหละ
เฮ้ยสวย สวยพี่สวย มา
เอายังเตรียมพร้อม
เอานะกดกด
นี่จะฝัดแล้วนะ
จัดมา
หนึ่งสองสามเริ่ม
โอ้ยเฮีย ไอ้สัตว์
ไปครับกลับเมืองกลับเมือง
แป๊บติดคนเดียวเฉย
ถ้ามันติดแสดงว่าแม่งโกงเออนั่นแหละ
สวย สวยสวย มา
เอายังเกียร์พร้อม
เอานะกดกด
นี่จะฝัดแล้วนะ
จัดมา
หนึ่งสองสามเริ่ม
โอ้ยเฮีย